เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ KKP Focus นะคะสำหรับช่วงกูรูโต๊ะกลมในวันนี้ค่ะ เราจะมาจัดพอร์ตกันค่ะ ดรออสซินคะ
ใช่ครับ เพราะวันนี้เราได้เกียรติจากกูรูที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของการวางแผนการลงทุนโดยเฉพาะเลยครับ
ใช่ค่ะ การลงทุนปีนี้ผันผวนนะคะ เพราะฉะนั้นการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ วันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากคุณวศิน สุขวัฒน์วิบูลย์ผู้อำนวยการอาวุโส หัวหน้าฝ่ายวางแผนการเงินลูกค้าบุคคล บริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวศินครับครับผมขออนุญาตถามคำถามแรกเลยนะครับผมคือภาพในเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณวศินมองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ คือจริงๆต้องบอกว่าปี 2016 ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
การลงทุนเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะมีปัจจัยค่อนข้างหลายอย่าง
ใช่
ค่ะ
ที่ถือว่าผิดความคาดหมาย ของ
ครับ
นักวิเคราะห์นะครับ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโหวตสนับสนุน Brexit
อืมใช่
ค่ะ
นะครับ หรือว่าการที่
Brexit อันหนึ่ง หักปากกาเซียนใช่
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาได้รับตำแหน่งเข้ามาเป็นประธานใช่ครับ
ประธานาธิบดีอันนี้นี่สุดๆเลย
รวมไปถึงการโหวตประชามติของอิตาลี
อิตาลีด้วยใช่
อืม
นะครับซึ่งพูดได้เลยว่าจริงๆมันค่อนข้างหักปากกาเซียน
ใช่
ค่ะ
อืม
ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของความผันผวนนะครับทั้งในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ
ครับ
ต้นปีเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นคือ commodities มีแรงเทขายลงมาค่อนข้างเยอะ
อ่าใช่
ค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่ราคาน้ำมันนี่ต่ำเลย
ราคาน้ำมันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างโลนะครับ
ค่ะ
จากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องจีนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตลาดดูดีขึ้น
อืม
ราคาน้ำมันมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ธนาคารกลางแต่ละประเทศเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาสนับสนุนตลาดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่ การเลือกตั้งสหรัฐผลประกาศออกมาแล้วเนี่ยตลาดหุ้นก็ถือว่าค่อนข้างดี
ครับ
สินค้าโภคภัณฑ์ก็กลับมาดีนะครับ
ค่ะ
จากการที่
อืม
OPEC มีการ เจรจา
ประกาศลดกำลังการผลิต
ประกาศลดใช่ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่การลงทุนเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากสำหรับ
ค่ะ
อื
ปีที่แล้ว
ม
นั่นคือปีที่แล้วนะคะ
นะครับ
ครับ
แต่ปีนี้เราเห็นสัญญาณมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่
ครับ
20 ดูกันใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
คือหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์รับตำแหน่งแล้วก็มีการกล่าว speech แรกของเขาเนี่ยชัดเจนเลยนะคะชัดเจนเลยว่าอะไรคือการตอบรับของตลาดเนี่ยมันเป็น
ชัดเจนเลย นะครับ ค่อนข้าง
ครับ
อืม
สัญลักษณ์ของความผันผวน
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นปีนี้คุณวศินมองยังไงคะ
ผมยังมองว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่การลงทุนเนี่ยน่าจะทำได้ค่อนข้างยากเช่นเดิมนะครับ
อืมครับ
มีสิ่งที่เราต้องจับตาดูเนี่ยประมาณ 3-4 อย่างนะครับ
ค่ะ
อืม
อันแรกเนี่ยผมมองว่านโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทาง
ใช่เลย
อืม
ของทั้งเศรษฐกิจสหรัฐเองแล้วก็เศรษฐกิจโลก
โลกด้วย
ค่ะ
นะครับ
ใช่
รวมไปถึงแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทิศทางค่าเงิน รวมไปถึง
อืม
อืม
ปัจจัยเกี่ยวเรื่องการเมือง
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในยุโรป
ค่ะ
ครับ
เป็นหลักนะครับ
อืม
เราจะเห็นเนี่ยนโยบายเศรษฐกิจเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทรัมป์หาเสียงไปเนี่ย
อืม
คนก็แบ่งเป็น 2 อย่าง
อ่าใช่
ค่ะ
good Trump หรือ bad Trump
Good Trump Bad Trump ว่าจะ
ค่ะ
นะครับ
protection หรือว่าจะสนับสนุนเศรษฐกิจกันแน่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ผม
แล้วก็ดอกเบี้ยระดับต่ำเนี่ยผมมองว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดไปละ
อืม อ
อืม
จากการที่อเมริกาได้เริ่มมีการขึ้นดอกเบี้ยเมื่อ
ืม
ค่ะ
ปลายปีที่แล้วนะครับ
เออใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์ก็ยังคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยทางสหรัฐเองเนี่ยน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกประมาณ 2-3 ครั้ง
ใช่ ค่อนข้างเยอะใช่ครับ
นะครับ ปีหน้าอีกประมาณ 3 ครั้ง
ค่ะ
อืม
ซึ่ง จะทำให้ดอกเบี้ยระยะยาวของสหรัฐเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 3%
อื
อืม
ภายในปี 2019
ม
ค่ะ
ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ
ใช่ครับ
อืม
รวมไปถึงค่าเงินต่างๆนะครับเนื่องจากว่านโยบายการดำเนินนโยบายของแต่ละประเทศที่มันค่อนข้างแตกต่างกัน
ครับ อืมอ๋อที่เรียกว่า policy divergence นะฮะอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยที่อื่นยังต่ำอยู่
ใช่ครับใช่ครับ ถูกครับ
ค่ะ
ครับ
การเคลื่อนย้ายของเงินทุน
อืม
ตรงนั้นเนี่ยน่าจะทำให้
อืม
อัตราดอกเบี้ย แล้วก็ทิศทางค่าเงินเนี่ยมีความผันผวน
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะทีนี้ถ้าเป็นนักลงทุนตอนนี้ก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะคะว่าแล้วเราจะทำยังไงแล้วเราจะลงในสินทรัพย์ไหนดี
ใช่ฟังแล้วยากมาก <laughs> ครับ
ครับ
จะลงในหุ้นดีไหมถ้าเสี่ยงแบบนี้หรือเอ๊ะเราควรจะกอดเงินไว้เฉยๆหรือจะไปในทองคำดี
ครับ
อืม
ภัทรมีคำตอบยังไงคะสำหรับคำถามเหล่านี้
คือต้องเรียนว่ามุมมองของเราเนี่ยเรายังแนะนำให้ลงทุนอย่าง การกระจายโดยจัดสรรพอร์ตการลงทุน
อืม
อืม
หรือที่เรียกว่าการทำ asset allocation
Asset allocation
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าการลงทุนเนี่ยไม่มีสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งที่จะ
ครับ
perform ตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือการจับจังหวะในการลงทุนมันเป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างยาก
ค่ะ
ใช่ต้องฟลุกจริงๆใช้โชคช่วยครับผม
นะครับ ใช่ครับ ก็เลยจะแนะนำให้ลงทุนผ่านการทำ asset allocation เป็นหลักนะครับ
allocation อืมครับผม
ซึ่งมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าปีนี้เนี่ย เราจะ slightly underweight การลงทุนในหุ้นไทย
ค่ะ
อ
อืม
นะครับ
ืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเรามองว่าการลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยจะต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควร
ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นไทยก็เป็นตลาดที่ทำได้ค่อนข้างดี
perform ดี 20%ใช่
ค่ะขึ้นมา 20% นะ
ประมาณ 20%นะครับ
ไหมครับอืม
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเรามองว่า valuation เนี่ยไม่ได้ถูกละเมื่อเทียบ
อืม
อืม
กับค่าเฉลี่ยในอดีต
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
เราก็เลยให้น้ำหนักในการลงทุนที่เป็น slightly underweight นะครับ
อืม
โดยที่เราแนะนำให้ควรจะมีการกระจายการลงทุน
อืม
ไปยังตลาดหุ้นต่างประเทศ
ค่ะ
อืมครับ
ตลาดที่เราชื่นชอบที่สุดเนี่ย
อืมตลาดไหนเนี่ยอืม
น่าจะเป็นสหรัฐ
อื
เนื่องจากว่าปัจจัยพื้นฐาน
มครับ
ค่ะ
ทางเศรษฐกิจรวมไปถึงตัวเลขต่างๆ
ครับ
ที่แสดงให้เห็นว่า สหรัฐเองเนี่ยเศรษฐกิจได้กลับมาฟื้นตัว
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ รวมไปถึงเรามองว่าน่าจะยังมีupside
อืม
อืม
เกี่ยวกับนโยบาย
ของคุณทรัมป์ลดภาษี
การลดภาษี
อืม
ใช่
นิติบุคคล
ใช่พอ
ค่ะ
นะครับ
ลดภาษีปั๊บก็เรื่องของกำไร
กำไรเพิ่มขึ้น
อ่า
ทันทีใช่
ใช่ไหมครับ อีกตลาดหนึ่งที่เราชื่นชอบนะครับก็คือญี่ปุ่น
ครับ อืมอ่า
อืม
นะครับแต่ว่าน้ำหนักที่เราให้เนี่ยจะเป็น
ทำไม อืม
neutral นะครับเพราะเรา
อือฮึ
อืม
มองว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยน่าจะได้รับ ผลดี
ค่ะ
อืม
จากUS ดอลลาร์ที่น่าจะแข็งค่าขึ้นมา
อื
อืม
รวมไปถึงตัวเลขต่างๆเนี่ยที่ดูดีขึ้นนะ
ม
ค่ะ
ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อก็กระเถิบขึ้นมาค่อนข้าง
บ้างใช่ครับผมอ
ใช่ครับ แต่ว่ายังมีจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงตรงที่ว่าเสถียรภาพ
ืม อืม
ของ นโยบายที่ญี่ปุ่นใช้ระยะยาวเนี่ยก็ยังเป็น
อืม
เรียกว่ายังเป็นสิ่งที่
อ๋อ ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่อะไรต่อมีอะไรซึ่ง
ใช่ยังเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เชื่อมั่น
ครับ อื
ค่ะ
ขนาดนั้น
มครับผมแล้วเขามีปัญหาเรื่องของคนสูงวัยสูงอายุ
ถูกครับ
ใช่
ด้วยเยอะด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เลยไม่อาจจะไม่ลงทุนในญี่ปุ่นมากนักคือกลางๆใช่ไหม
ค่ะ
neutral นี่คือกลางๆครับ
คือจริงๆเราชอบแต่ว่าให้น้ำหนักที่กลางๆ
กลางๆไว้ก่อน
อืม
นะครับถัดจาก
อ๋อ
สหรัฐนะครับ
ซึ่ง overweight ก็คือลงทุนได้เยอะเลยควรจะอ๋อครับ
ถูกครับ แต่
ค่ะ
อ่ะครับ
ว่าในอีก 2 ส่วนนะครับ ในส่วนของยุโรปเองแล้วก็ในส่วนของemerging
ครับ
Asia เนี่ยเราแนะนำให้ลดน้ำหนักการลงทุน
อืม อ้าวเหรอเออ
ใช่ครับ
อืมเออ
น่าสนใจทำไมอะครับ
เพราะว่าเรามองว่า ยุโรปเองเนี่ยน่าจะมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยเสี่ยงในเรื่องการเมือง
ครับ อืมอ๋อที่เราคุยกัน
ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยจะมีการเลือกตั้งของทั้งฝรั่งเศส
ใช่
ค่ะ
ฮะ
เยอรมัน แล้วก็เนเธอร์แลนด์
อืม เนเธอร์แลนด์ใช่สามที่เลย
ซึ่งจริงๆถ้าเรา ย้อนกลับไปดูในเรื่องของ Brexit ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นจากแนวคิดที่เปลี่ยนไป
อื
นะครับ จาก
ม
ประชานิยมก็กลายเป็นชาตินิยม
ชานิยม
อนุรักษ์นิยม
โอ้โหสุดๆเลย
อ่า
นะครับ
ขวาสุดโต่ง
ใช่
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าต่อต้านกระแสโลกาภิวัตน์พอ
ค่ะ
ใช่
สมควรนะครับ
ใช่
รวมไปถึงการต่อต้านการอพยพ
อืม
อืมผู้
นะครับซึ่งจริงๆ
ค่ะ
อพยพต่าง
แล้วเนี่ยปัจจัยเสี่ยงในยุโรปก็จะเป็นในส่วนของการเมืองเป็นหลัก
ๆอืม
อืม
เราก็เลยให้ลดน้ำหนักในการลงทุน
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
รวมไปถึง กลุ่ม
เอเชีย emerging มา
Emerging Market
Emerging
ค่ะ
เออครับผม
Asia นะครับ เรามองว่านโยบายกีดกันการค้าของทรัมป์เนี่ย
โอ้
ค่ะ
อาจจะเป็น ปัจจัยเสี่ยงหลัก
อ
ค่ะ
ของการลงทุนในืภูมิภาคนี้นะครับ
ม
อืม
รวมไปถึง โอกาสที่ความผันผวนของค่าเงินนะครับ
อืม
ระหว่าง US ดอลลาร์กับ
ครับ
จีนเอง
อ๋อจีนใช่
รวมไปถึงค่าเงินในเอเชียเนี่ยจะเป็น
อื
อืม
ผลลบในการ
ม
ค่ะ
ลงทุนในภูมิภาคนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคือพูดไปพูดมาก็กลับไปปัจจัยความเสี่ยงที่ตอนแรกคุณวศินบอกว่าให้
อืม ครับ ใช่
ใช่ครับ
จับตาดูนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตลาดหุ้น
ฮะ
ครับ
อืม
นะคะแล้วถ้าเกิดไปเป็นตลาดตราสารหนี้ล่ะคะทั้งในและต่างประเทศในปีนี้มองยังไงบ้าง
อืม
คือจริงๆต้องบอกว่า ระยะเวลาของช่วงดอกเบี้ยที่ต่ำเนี่ย
ครับ
ต่ำที่สุดเนี่ยผมว่ามันผ่านไปละเพราะอย่างที่
ค่ะ
อืม
เรียนว่าสหรัฐเนี่ยมีการเริ่มขึ้นดอกเบี้ย
อือฮึ
นะครับ แล้วก็
ที่อื่นๆก็ลดการอัดฉีดลงประมาณนั้นครับผม
ที่อื่นก็ ใช่ครับ ที่อื่นก็เปลี่ยนนโยบายการกระตุ้นจากนโยบายการเงินเป็นการคลัง
อ๋อ
นะครับ
ด้วย
อืม
อย่างยุโรปเองเนี่ยลดการเข้าซื้อสินทรัพย์จาก
ตรงนี้
80,000 ล้านยูโรต่อ
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
เดือนเหลือ
ใช่ตัว QE เนี่ย
ค่ะ
60,000 นะครับ
ใช่ครับผม
ญี่ปุ่นเองเนี่ยตอนแรกเขา target inflation 2%
เออ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือไม่
นี่ก็ ไม่ถึงสักที
ได้อ้างอิงตรงนั้นละคือมาเปลี่ยนอ้างอิงกับผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวแทน
ใช่ อ่าใช่ใช่ อื
ค่ะ
ม
คือค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า เรา underweight ในการลงทุนตราสารหนี้
ค่ะ
อื
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราสารหนี้ไทยนะครับ
ม
อืม
อืมอืม
เพราะว่าคือจริงๆเรามองว่าเราอยากที่จะ เหมือนให้นักลงทุนเนี่ยไปได้รับผลกำไรจากเครดิตแทนที่จะเป็น
อ๋อ
อื
duration
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าถ้าในส่วนของเครดิต
ม ก็คือความเสี่ยงมากขึ้น
ใช่ครับในส่วนของเครดิตเนี่ยก็จะต้องเป็นประเทศที่เรามองว่าเศรษฐกิจดี
อืมอืม
คือสหรัฐ
อืมอืมอ
ก็คือไป
อืมื
ม
take เครดิตแล้วก็ short duration ลง
อ๋อก็คือไม่ต้องลงทุนระยะยาวมากนักแล้วก็ไปลงทุนอะไรที่ความเสี่ยงมากขึ้นก็คือหุ้นหน่อยๆนั่นเอง
ถูกครับ ใช่ ไม่ใช่หุ้นหน่อยๆแต่ว่าเหมือนกับว่า
<laughs> มีหุ้นหน่อยๆครับ
ควรที่จะต้องกระจายความเสี่ยงในตราสารหนี้ไทยไปตราสาร
อืม อืมไปตราสารหนี้อื่นๆ
อ๋อ
ต่างประเทศบ้าง
ด้วยอ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับผมครับผม
ดูไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับตราสารหนี้นะคะแล้วถ้าเกิดเป็น
อืม
alternative investment อื่นๆล่ะคะคุณวศินน่าสนใจบ้างไหมคะการลงทุนทางเลือก
ใช่ การลงทุนทางเลือก
คือ
อื่นๆค่ะ
ขออนุญาตแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนแรกจะเป็น property นะครับ
อา
โอ้อันนี้ชอบกันมาก
property ก็จะเป็นพวก กองทุนรวมอสังหา
<laughs>
ค่ะกอง
อาใช่
โครงสร้างพื้นฐาน
รี
ใช
ต่างๆ
ต่างๆนะค่รับ
ครับ
เรายังให้น้ำหนัก overweight นะครับเพราะเรามองว่าผลตอบแทนของการลงทุนประเภทนี้ที่
อืมน่าลงทุนอืม
5-7% เนี่ยยังค่อนข้างน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
อืม
รวมไปถึงการลงทุนประเภทนี้เนี่ยเป็นการลงทุนลักษณะของyield asset
ค่ะ
อืมอืม
นะครับก็ค่อนข้าง defensive
อื
นะครับหมายถึงว่าคือถ้าตลาดเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคือโอกาสที่
ม เขาก็ยังให้ผลตอบแทนดีอยู่อืม
ใช่ครับใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูนะครับก็คือถ้าสมมติว่าผลตอบแทนของพันธบัตรขึ้นเร็วๆเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็จะส่งผลลบต่อการลงทุนใน
อาใช่
ค่ะ
ส่วนนี้เช่นกัน
ค่ะ
ๆๆๆอื
นะครับ
อันนี้คือพวกประเภทอสังหาริมทรัพย์นะคะ
มครับผม ครับ
ใช่ครับ
แล้วสำหรับ alternative investment อื่นๆ อย่างเช่นตัวสินค้าโภคภัณฑ์ล่ะคะไม่ว่าจะเป็นทองหรือว่าน้ำมันนะคะปีที่แล้วก็โอ้โหน้ำมันก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วเงินสดอีกนักลงทุนบางท่านบอกงี้ค่ะบอกว่าถ้าปีนี้เสี่ยงมากนั้นก่อนเงินสดไว้เลยดีกว่าคุณวศินมองยังไงบ้างคะ
อืม
คือจริงๆผมมองว่าควรจะกระจายนะครับหลายๆส่วนอย่างทองคำเองก็เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่เราแนะนำให้มีไว้ในพอร์ต
ค่ะ
อืม
น้ำหนักก็คือ overweight นะครับ
อ
อืม
เพราะว่าจริงๆเรามองว่าหลายปีก่อนหน้านี้ภาวะมันจะเป็นภาวะเงินฝืด
ืม
ค่ะ
แต่ณตอนนี้เรามองว่าเงินเฟ้อมันเริ่ม
อืม เริ่มขึ้นมา
กลับมานะครับ
อ๋อ
อืม
ทองคำก็เป็นตัวหนึ่งที่จะป้องกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อได้นะครับ
อืม ค่ะ
อืม
รวมไปถึงสินค้าโภคภัณฑ์ตัวอื่นเนี่ยเรามองว่า ตัวเลข PMI
ครับ
หลายๆประเทศที่ประกาศออกมารวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่มันเติบโตดีขึ้น
อืม ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตลาดเข้าสู่จุดสมดุล
อ๋อ
ระหว่าง demand supply
อืม ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะต่ำไปกว่านี้
คือ commodity และโภคภัณฑ์ต่างๆราคาเริ่มจะเพิ่มขึ้นต่อไปอืม
ถูกครับแต่ว่ามันมีปัจจัยที่ต้องจับตามองนิดนึงตรงที่ว่าถ้า
ครับ
US ดอลลาร์เกิดแข็งค่าขึ้นมาเยอะๆนะครับ
อืม
ดอกเบี้ยขึ้นเร็วๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะส่งผลลบต่อ
ตรงนี้ก็ไปกระทบ
ค่ะ
ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ได้เช่นกัน
การลงทุนพวกนี้ ครับ
อืม
นะครับ
อืม
สำหรับในส่วนของเงินสดนะครับเราให้น้ำหนักที่
ค่ะ
overweight นะครับเพราะเรา
อืม
อืม
มองว่าเงินสดเนี่ยควรจะต้องมีเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่ตลาดมีความผันผวน
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับ
ไป save อืม
เผื่อไว้ว่าบางทีอาจจะมีจังหวะในการลงทุนเพิ่มเติม
อ๋อ ได้ลงทุนได้ด้วยครับ
นะครับ ใช่ครับ
ครับ
ถูกครับ
ก็เป็นภาพรวมที่น่าสนใจนะครับในเรื่องทั้งหุ้นทั้งเรื่องของพันธบัตรรวมไปถึงการลงทุนต่างๆในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมา
ครับ
เจาะลึกในเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนของทางภัทรเอจนะครับว่าการลงทุนแบบไหนที่จะทำให้พอร์ตเนี่ยกลมกล่อมเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องกับนักลงทุนในแต่ละประเภทช่วงหน้าติดตามกันครับ